Yo what's up วันนี้เราก็จะมารีวิวเลเวลที่ แปด ใน map The Depth of Reality ก็เลเวลนี้เป็นเลเวลที่อันตรายที่สุด ที่ผมพูดว่าอันตรายที่สุดเพราะมันมีแต่ Skin Stealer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  แล้วก็ Skin Stealer อยู่ใน <laughs> มันมีแต่แบบพวกนี้จริงๆเว้ย มีแต่ Skin Stealer Skin Stealer Skin Stealer แล้วก็ Skin Stealer เอาล่ะแต่ก่อนแรกผมพอเขาพวกเขาไปทางออกก่อน เดี๋ยวให้คนอื่นนำทางไปแทนแล้วกัน เหมือนว่าจะไม่ work นี่แหละมีแต่ Skin Stealer Skin Stealer แล้วก็ Skin Stealer ขอขอให้โชคดีแล้วกันเพื่อน เอาล่ะ เราจะมาพูดถึงเออสิ่งแวดล้อมในด่านนี้แล้วกัน ก็จะมี ห้ามโดดลงไปในบ่อน้ำ โอ้ไม่ ไม่โนโอ้ยตายโง่ที่ผายเลย ของแม่งก็ร่วงอีก โอ้ย บอกว่าอย่างแรกก็คือ ห้ามโดดลงไปในน้ำ <laughs> จะคุณห้ามโดดลงไปในน้ำโอเค ตรงนี้ได้ห้ามโดดลงไป ไม่งั้นคุณจะกลายเป็นผงทันที ก็นั่นแหละ ข้อห้ามอย่างแรก เอาล่ะ แล้วเราจะมารีวิวสถานที่ที่สปอนของ อาวุธพวกนี้ อาวุธของชนเผ่าไม่ใช่กลุ่มผู้อยู่อาศัยที่ย้ายออกไปเนื่องจากตื้อตื้อตื้อ ตื้อก็ขึ้นมาทางนี้ ปกติผมขึ้นมาทางนี้ทั้งทางออก แล้วก็ทางไปตรงนั้น เพราะว่ามันก็เชื่อมกันนั่นแหละ มันอยู่ตรงที่นึง เอาล่ะ เราก็เดินตรงมาเนาะ ก็มันจะมีรูอยู่ตรงนี้ โดดลงไปก็คือกลายเป็นผง เอาง่ายๆตกน้ำคือกลายเป็นผง แค่นั้นแหละ ของ drop ด้วย โอ้ แต่ก่อนผมโดดลงไปผมไม่ตายนะ โอ้ย เออ แล้วตรงนี้ก็จะมี เอ่อ Easter egg ลับที่จะเป็นโมวาย แล้วก็ทางลงไป เอาล่ะ แล้วเราก็จะ มันจะมีสองทางออกซึ่ง มานี่ดิ เริ่ม เริ่มรำคาญแล้ว แนะนำให้ปรับกราฟิกระดับห้าเพื่อที่แสงจะได้ตามทาง แล้วอันนี้คือทางที่ไปทางโมอายนะ ก็มันจะไปสิ้นสุดตรงทางที่เราตก เราจะตกลงไป ใช่ ก็ นั่นแหละ เออตกตกลงไปก็คือแตก เอาล่ะ แล้วเราจะไปอีกทางหนึ่งที่ไม่ใช่ตรงโมอาย ทางนี้จะเป็นทางที่ถูกต้องที่จะพาเราไปสะพาน จริงๆ ทางเข้ามีทางเดียวก็มาจากอันนั้นแหละ ถ้ำ อะทำอะไรทำจากเลเวลเจ็ดเอออะไรของคุณนะ ก็หรือไม่ก็ใช้เครื่อง noclip ซึ่งเครื่อง noclip เนี่ยไปได้ทุกเลเวลอยู่แล้ว เอาล่ะแล้วถ้าเรามาอีกทางหนึ่งของโมไอ จำไว้ห้ามไปตรงโมไอผมตอนที่ผมมาเลเวลนี้ครั้งแรกผมไปแต่ทางโมไอ แต่ Skin Stealer เป็นตัวที่ตีเจ็บที่สุด และเราแทบไม่สามารถบล็อกการโจมตีมันได้จริงๆบล็อกได้แหละแต่อย่าไปอย่าไปยุ่งกับมันมันไม่ drop อะไรด้วยนะถ้ามัน drop แบบหนังมันแล้วแบบเรามาทำชุดเกราะแล้วแบบทำให้มันมองไม่เห็นเราได้ผมจะรู้สึกคุ้มค่าในการฆ่ามัน โอเคแล้วถ้าเราขึ้นมาทางนี้ใช่ไหมก็คือเราไม่ไปตรงสะพานสะพานจะพาไปสู่ทางออกซึ่งผมจะพูดถึงทีหลัง ถ้าเรามาตรงทางนี้ นี่ทางนี้ แล้วก็ระวังด้วยเพราะส่วนใหญ่คนจะตกทางนี้บ่อยมากก็มันจะมีทางเล็กๆเนาะให้ค่อยๆมอง ไม่งั้นคุณตกแล้วตรงนี้ก็จะมีทางเล็กๆขึ้นมาจะมีตรงแคมป์ไฟ แคมป์ไฟจะ spawn นี่ตรงไอ้หลุมนี้จะ spawn มีด มีดเออมอเตอร์ไซค์อ่ะ นั่นแหละ ต่อไปก็ไอ้ตรงนี้แคมป์แคมป์สีฟ้าแคมป์สีฟ้าเนี่ยจะ spawn ขวาน ขวานที่ทำให้เรากลายเป็นแท้งก็มันจะป้องกันน้ำอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน ถ้ำในนี้จะ spawn ดาบเอ่ออาวุธที่สามารถโกงมากอ่ะคือ stun ศัตรูได้ถ้าเราเข้าใกล้ศัตรู โอเคก็มีประมาณนี้เนาะสำหรับตรงนี้ ซึ่งเรื่องอาวุธพวกนี้เดี๋ยวผมจะไปทำในคลิป แยกๆแล้วกันเพราะว่า ผมไม่อยากรีวิวรวมกันนะ เอาล่ะ ส่วน Skin Stealer Skin Stealer แล้วก็ Skin Stealer จะอยู่ตรงเออเมื่อคุณออกจากตรงสะพาน เออเมื่อคุณออกจากสะพานไปทางสะพานใช่ไหมเออนั่นแหละคือถิ่นของ Skin Stealer ก็วิ่งให้เร็วที่สุดก่อนที่คุณจะได โอเคเพราะฉะนั้นผมจะมารีวิว เอ่อสิ่งที่เรียกว่าทรัพยากรเลยแล้วกันนะเริ่ม เกลือไฟยางพลาสติก สายไฟไม้แบตเตอรี่ ก็จะมีประมาณนี้แหละแล้วก็จะมีเศษเหล็กซึ่งเกิดน้อยมาก ตรงนี้ก็จะเป็นโน้ตเนาะว่าเขาหนี party goer กันตื้อตื้อตื้อ ตึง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  โอเคก็ทรัพยากรก็จะมีประมาณนี้เนาะ โอเคเราจะมาพูดถึงทางออกเลยแล้วกันทางออกจะมีสองทางออกซึ่งผมรู้จักแค่ทางออกเดียวส่วนอีกอันไม่ต้องไปหรอกเพราะว่ามันจะพาคุณไปเลเวลหนึ่งกับสองซึ่ง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันอยู่ตรงไหน และผมไม่อยากจะไปด้วยโอเค เรากระโดดขึ้นสะพานตรงนี้ไม่ได้เราเตี้ยเกินใครเป็นคนสร้างสะพานนี้เนี่ยต้องเป็นคนเท่านั้นนะถึงจะสร้างได้สิ่งมีชีวิตที่ ไอ คิว ต่ำกว่าคนไม่สามารถสร้างได้ ใช่ เดี๋ยวๆๆมันต้องมีทางไปทางนั้นสิ เอาล่ะ อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ ทางออกรองเดี๋ยวผมค่อยหาดูทีหลังแล้วกัน ผมพูดถึงทางออกหลักก่อนดีกว่า ทางออกหลักก็มาทางตรงสะพานเนาะ ไปตรงสะพานตามทางผมมาเลย ผมไม่แน่ใจว่าทางออกรองมันต้องไปทางไหน ซึ่งเดี๋ยวค่อยไปพูดถึงทีหลังแล้วกัน ผมจะลองหาดู ซึ่งทางออกรองก็จะพาไปสิ่งที่เรียกว่าเลเวลหนึ่ง แต่ผมจำได้ผมถูกว่าไปที่เลเวลสอง เอ่อ ผมไม่แน่ใจแฮะ ผมควรไปเปลี่ยนข้อมูลในวิกิไหม วันนี้ผมก็เพิ่งเปลี่ยนข้อมูลในวิกิ เออ เรื่องราคาดาบที่ยังไม่เพิ่มเข้ามา <laughs> โอ้ โคตรเร็วเลย โอเค โอเค เราก็ทางนี้เนาะ แล้วก็ไปตรงสะพาน ไอ้พวก skin stealer ไอ้ตัว ไอ้ตอนที่มันเป็น skin เก่าอ่ะ มันดูกากมากอ่ะ มันดูแบบไอ้กาก แต่ดู skin ตรงนี้ดิ มันดูน่ากลัวมากเลย ผมไม่แน่ใจว่าทำไมชุด ชุดผมมันทำให้ผมวิ่งเร็วกว่าคนปกติเป็นร้อยล้านเท่า แสนเท่า หมื่นเท่า หรือไม่ผมก็อาจจะ dash บ่อย จนมันกลายเป็นเรื่องปกติ ก็คุณจะเจออีกสะพานอีกทางเนาะ ก็ต้องรีบเดิน เพราะถ้าคุณข้ามสะพานนี้ไป นี่คือตรงที่ skin stealer ชุกชุมที่สุด ผมพูดเลย แล้วก็เดินมา ต้องเจอเสาอันนี้ด้วย แล้วก็ต้องมารูแคบๆตรงนี้ เออคุณก็จะเจอกับดง skin stealer ซึ่งแนะนำให้มาทางนี้ อีกทางมันโดนบังไว้อยู่ด้วย ก็มันจะไล่ตามคุณไม่หยุดไม่หย่อน จริงๆก็มันแค่จะไล่ตามคุณ ถ้าคุณวิ่งไป ผมแนะนำให้ dash แล้วก็วิ่ง dash แล้วก็วิ่ง หรือถ้าคุณเล่นในโทรศัพท์ผมแนะนำให้วิ่ง เพราะว่าแค่วิ่งมันก็ตีไล่ตามเราไม่ทันแล้วตีมาเลย มันก็ไล่ตามเราไม่ทันแล้ว โอเค เราก็เดินไปเรื่อยๆเนาะ โอ้ โอเค แค่นี้มันก็ไม่ตามมาเรามาแล้ว ถ้าคุณเห็นเออตาสว่างสว่างก็นั่นแหละ คือมัน ก็มันจะมีที่สว่างสองอันก็คือสว่างแบบสีเหลืองกับสว่างแบบสีขาว สีขาวอ่ะคือตาของ Skin Stealer ส่วนสีเหลืองอ่ะก็คือไฟ ส่วนสีม่วงก็คือทางออก ตรงนี้มันสีม่วง แล้วมันก็จะพาไปทางออกที่เป็นเลเวลเก้า ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับทางออกแรก อ่ะ เรามาตามหาทางออกที่สองกันเลยดีกว่านะครับ <laughs> ไม่เอาไม่เอาโอเค ก็มีแค่นี้แหละสำหรับเลเวลแปด มีแค่ทางออกเดียว โอเค ถ้าคุณเจออีกทางออกก็ <laughs>